สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและน้องๆทุกคนค่ะพบกับครูปูในรายการภาษาไทยไม่จำกัดรายการที่จะพาน้องๆไปเรียนรู้ภาษาไทยผ่านเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเพราะภาษาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหนังสือหรือในห้องเรียนเท่านั้นแต่ภาษาไทยอยู่รอบๆตัวเราค่ะและในวันนี้นะคะครูปูมีพยัญชนะไทยตัวที่ ยี่สิบเจ็ด มาเป็นผู้ช่วยและเป็นอักษรกลางด้วยพยัญชนะตัวนั้นก็คือตัวปอนั่นเองค่ะแต่จะเป็นปออะไรครูปูบอกใบ้ให้ว่าอยู่บริเวณใบหน้าของเราเป็นช่องที่ใช้สำหรับกินอาหารและใช้สำหรับเปล่งเสียงได้คำตอบก็คือปอปากนั่นเองค่ะ น้องๆคะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับปากกันนะคะวันนี้ครูปูก็มีคำใหม่จากพจนานุกรมคำใหม่ของราชบัณฑิตยสภาที่คำใหม่เนี่ยอาจจะเป็นคำที่มีใช้เดิมอยู่แล้วแต่นำมาสื่อสารในความหมายใหม่หรืออาจจะเป็นคำที่บัญญัติความหมายใหม่ค่ะวันนี้ครูปูจะพาน้องๆไปรู้จักคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะปอนั่นก็คือคำว่าปากพระร่วงค่ะปากพระร่วงใช้เป็นคำกริยามีความหมายว่าพูดสิ่งใดมักจะเป็นเช่นนั้นตัวอย่างเช่นเธอนี่ปากพระร่วงแท้ๆบอกว่าฉันจะโชคดีฉันเลยถูกหวยตั้งหลายหมื่นค่ะ น้องๆคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้ภาษาไทยผ่านเรื่องราวเกี่ยวกับปากกันนะคะแต่ก่อนอื่นครูปูขอถามก่อนเลยว่ามีใครชอบดื่มน้ำจากปากขวดพลาสติกโดยไม่ใช้หลอดหรือไม่ได้เทใส่แก้วไหมคะ ว่ากันว่าการดื่มน้ำจากปากขวดพลาสติกสกปรกเทียบเท่ากับฝาชักโครกเลยแต่จะจริงหรือไม่นั้นเราจะมาหาคำตอบด้วยกันค่ะแต่เช่นเดิมนะคะครูปูมีคำถามสามข้อมาเป็นเป้าหมายในการดูและฟังเรามาดูคำถามด้วยกันเลยค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งเชื้อโรคที่เกาะบริเวณปากขวดพลาสติกเกิดมาจากที่ใด คำถามข้อที่สองหากจำเป็นต้องใช้ขวดพลาสติกซ้ำจะมีวิธีทำความสะอาดอย่างไร และคำถามข้อที่สามควรนำขวดพลาสติกกลับมาใช้กี่ครั้งจึงจะปลอดภัยน้องๆคะตั้งใจดูและฟังเราจะมาหาคำตอบด้วยกันในรายการวันใหม่วาไรตี้ค่ะ
ถ้าจะบอกว่าเออการใช้งานขวดพลาสติกที่ซ้ำๆมันมันเท่ากับการเลียฝาชักโครกไหมอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ได้สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้ปราศจากเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งถ้าใช้ซ้ำนานเท่าไหร่แปลว่าเชื้อสะสมหมักหมมเยอะขึ้นค่ะ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าขวดพลาสติกที่ใช้ซ้ำในที่นี้คือขวดที่เราซื้อจากตามร้านสะดวกซื้อใช่ไหมคะที่เป็นฝาพลาสติกฝาเกลียวนะคะ ซึ่งเวลาที่เราเปิดใช้แล้วก็พอหมดแล้วเอามาใช้ซ้ำอีกอย่างนั้นเนาะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันเกิดการปนเปื้อนจากเชื้อโรคเนี่ยมันจะเป็นการปนเปื้อนจากเชื้อโรคที่มาจากช่องปากเราซะมากกว่า นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้ซ้ำๆโดยที่ไม่ล้างทำความสะอาดมันก็มีโอกาสที่เชื้อโรคในช่องปากหรือเชื้อประจำถิ่นในช่องปากของเรามันมันเกาะอยู่บริเวณปากขวดนะคะมันก็จะเป็นเชื้อประมาณนั้นแต่นี้ถ้าเปรียบเทียบกับฝาชักโครกเนี่ยฝาชักโครกเนี่ยมันอาจจะเป็นพวกเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมด้วยรวมไปถึงเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ตามผิวหนังของคนที่มาใช้งานนะคะซึ่งอาจจะเป็นใครก็ไม่รู้หลายๆคนนะคะมันอาจจะมีความสกปรกมากกว่าไอ้ขวดพลาสติกที่เราใช้ ซ้ำๆนะคะส่วนใหญ่ถ้ามาจากการใช้ซ้ำก็คือเราเป็นคนใช้นั่นแหละแบคทีเรียที่มาปนส่วนใหญ่ก็จะมาจากแบคทีเรียที่เคยอยู่ในช่องปากเราซึ่งมันก็จะเป็นพวกแบคทีเรียเชื้อเชื้อจุลชีพประจำถิ่นในช่องปากซึ่งปกติไม่ได้ทำอันตรายอะไรอยู่แล้วเพราะมันอยู่กันในปากเรามาก่อนถูกไหมคะแต่ว่ามันไปสะสมอยู่ตรงขวดมันก็เพิ่มจำนวนยกเว้นแต่ว่ามันมีแบคทีเรียจากภายนอกแหล่งอื่นเข้ามาปนเปื้อนด้วยเช่นสมมติเราอาจจะเปิดกินในระหว่างวันใช้ซ้ำไม่ได้ล้างมีตรงนู้นตรงนี้มาหรือมีเพื่อนมาแอบกินอย่างเงี้ยสมมติแล้วตัวเพื่อนเนี่ยอาจจะมีเชื้อแบคทีเรียบางอย่างที่มันติดต่อทางการกินได้มันก็จะมาสัมผัสด้วยถ้ากรณีที่เป็นเชื้อแบคทีเรียจากแหล่งอื่นหรือตัวอื่นที่เป็นเชื้อก่อโรคมาปนอยู่เนี่ยเรารับเข้าไปเราก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคได้ค่ะแต่ถ้าเกิดแบคทีเรียที่ปนอยู่นั้นน่ะเป็นพวกแบคทีเรียประจำถิ่นเชื้อจุลชีพประจำถิ่นของเราที่มันเรากินเนาะในช่องปากแล้วมันก็ไปเกาะอยู่ที่ขวดก็อาจจะไม่ได้ทำอันตรายต่อเราสักเท่าไหร่เพราะว่าความที่มันเป็นเชื้อประจำถิ่นมันไม่ได้ก่อโรคอะไรหรือไม่ก่อโรครุนแรง แต่มันอาจจะมีผลทางอย่างอื่นค่ะเช่นกลิ่นที่สะสมเพราะว่าพวกนี้มันก็จะมีการเจริญเติบโตมีของเสียเกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องของสุขลักษณะของของเอ่อของ อุปกรณ์ที่ใช้ดื่มมากกว่าค่ะ
เรื่องนี้เราถามอาจารย์ต่อนะครับแล้วถ้าหากว่ามันมีบางสถานการณ์ที่เราไม่สามารถที่จะเลี่ยงได้จริงๆวิธีแบบไหนควรจะดีที่สุดหรือว่าการใช้ขวดแบบซ้ำๆมันใช้ซ้ำได้นานแค่ไหนใช้ซ้ำได้กี่ครั้งอาจารย์ตอบแบบนี้ครับ
การล้างค่ะก็นำไปล้างเหมือนล้างจานนั่นแหละผ่านน้ำยาล้างจานนะคะแล้วก็ล้างให้ทั่วถึงล้างทั้งตรงปากขวดแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยพยายามหาแปรงล้างขวดล้างข้างในด้วยอะค่ะล้างแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดเท่านี้มันก็เหมือนเป็นการที่ขจัดสิ่งปนเปื้อนทั้งคราบพวก แบคทีเรียทั้งพวกสารเคมีต่างๆที่อาจปนเปื้อนมาได้ค่ะมันก็จะสามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่อย่างปลอดภัยค่ะ เท่าที่เคยอ่านมานะคะจากการศึกษาหลายๆที่เนี่ยเขาบอกว่าถ้านำมาใช้ประมาณอีกสัก สามสี่ ครั้งเนี่ยไม่มีปัญหาไม่ไม่ไม่มีสารเคมีตกค้างที่ถูกปล่อยออกมาแต่มันก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันนะคะว่า สารเคมีที่อยู่ในขวดเพชรอ่ะคือเขาจะมีการพูดถึงกันว่ามันมีสารก่อมะเร็งแต่จากหลายการศึกษาเนี่ยของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขายังไม่พบสารก่อมะเร็งที่มันปล่อยออกมาจากการใช้ขวดเพชรซ้ำๆกันหลายครั้งนะคะแต่มันอาจจะเป็นลักษณะของขวดที่มันอาจจะขุ่นลงคือพลาสติกมันเสื่อมสภาพหรืออาจจะตัวขวดเนี่ยมันอาจจะมีความแข็งกระด้างขึ้นในระยะยาวเพราะพลาสติกมันอาจจะแบบเสื่อมอย่างนี้เป็นต้นค่ะทำความเข้าใจกับว่าขวดพลาสติกแบบใช้แล้วทิ้งเนี่ยที่เราซื้อตามร้านน้ำเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งหรือใช้ซ้ำได้ไม่กี่ครั้งเพราะตัวขวดมันจะเป็นพลาสติกที่ไม่ได้แข็งแรงทนทานมากมันคิดว่าถ้าเกิดต้องใช้ซ้ำอาจจะใช้ซ้ำประมาณสัก สามสี่ ครั้งก็ได้ค่ะแล้วก็ก็เปลี่ยนค่ะจริงๆถ้าเกิดเราต้องการที่จะใช้น้ำเอ่อเป็นเป็นภาชนะบรรจุน้ำหลายๆครั้งเนี่ยน่าจะเป็นขวดประเภทที่เป็นกระบอกน้ำขวดมันจะเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างหนาแล้วก็แข็งกว่านะคะพวกนี้เนี่ยมันสามารถนำไปทำความสะอาดซ้ำๆได้หลายครั้งแล้วก็ไม่ทำให้ตัวเนื้อพลาสติกมันเสื่อมไปอะค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการวันใหม่วาไรตี้ เราก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องการดื่มน้ำจากปากขวดพลาสติกกันมาแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สกปรกเทียบเท่ากับฝาชักโครก แต่เราก็ไม่ควรนำขวดกลับมาใช้ซ้ำนั่นเองค่ะ น้องๆ คะ และจากคำถาม สาม ข้อน้องๆ ได้คำตอบกันไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยด้วยกันเลยค่ะ คำถามข้อที่หนึ่ง เชื้อโรคที่เกาะบริเวณปากขวดที่นำมาใช้ซ้ำเกิดมาจากที่ใดคำตอบก็คือเป็นเชื้อโรคที่เกิดมาจากบริเวณช่องปากของเราเองค่ะน้องๆ คำถามข้อที่สอง หากจำเป็นต้องนำขวดพลาสติกกลับมาใช้ซ้ำควรทำความสะอาดอย่างไรคำตอบก็คือนำไปล้างทำความสะอาดด้วยน้ำยาล้างจานค่ะ และคำถามข้อที่สาม ควรนำขวดพลาสติกกลับมาใช้ซ้ำกี่ครั้งจึงจะปลอดภัยคำตอบก็คือนำกลับมาใช้ได้ สามถึงสี่ ครั้งก็จะยังไม่มีสารเคมีตกค้างค่ะ น้องๆ คะ เราก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องการดื่มน้ำจากปากขวดพลาสติกกันมาแล้วนะคะคำว่าขวดเป็นหนึ่งคำหนึ่งพยางค์ส่วนคำว่าพลาสติกเป็นหนึ่งคำสามพยางค์แล้วคำกับพยางค์แตกต่างกันอย่างไรวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำกับพยางค์ด้วยกันค่ะ น้องๆ คะพยางค์และคำคือเสียงที่เปล่งออกมาแต่ว่าพยางค์จะเป็นเสียงที่เปล่งออกมาแล้วอาจจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้เช่นคำว่าโอตะเท่าตาแต่ถ้าเป็นคำจะต้องเป็นเสียงที่เปล่งออกมาแล้วต้องมีความหมายเท่านั้นเช่นคำว่ากินคิดการบ้านและโรงเรียนค่ะ วิธีการนับจำนวนพยางค์เราจะนับจำนวนเสียงที่เปล่งออกมาเช่นคำว่าหนังสือก็จะมีหนึ่งคำสองพยางค์ได้แก่หนังสือคำว่ามะละกอมีหนึ่งคำสามพยางค์ได้แก่มะละกอและคำว่าประชาธิปไตยมีหนึ่งคำห้าพยางค์ได้แก่ประชาธิปไตยค่ะ น้องๆ คะ และเพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจนะคะ ครูปูก็มีเกมมาให้น้องๆ วิเคราะห์เรื่องคำและพยางค์ โดยครูปูจะกำหนดคำมาให้หนึ่งคำ ให้น้องๆ เลือกว่าคำในตัวเลือกใดมีจำนวนพยางค์เท่ากับคำที่ครูปูกำหนดให้ พร้อมไหมคะ เรามาดูเกมด้วยกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง นาฬิกา น้องๆ คะ ข้อใดมีจำนวนพยางค์เท่ากับคำว่านาฬิกาคะ หนึ่ง เวลา สอง วินาที สาม กลางคืน ติ๊กตอก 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 คำตอบก็คือ ข้อสอง วินาที มีสามพยางค์เท่ากับคำว่านาฬิกาค่ะ ข้อที่สอง สมุด น้องๆ คะ ข้อใดมีจำนวนพยางค์เท่ากับคำว่าสมุดคะ หนึ่ง หนังสือ สอง ไม้บรรทัด สาม เครื่องคิดเลข ติ๊กตอก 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 คำตอบก็คือ ข้อที่หนึ่ง หนังสือมีสองพยางค์เท่ากับคำว่าสมุดค่ะ ข้อที่สาม พิษณุโลก น้องๆ คะ ข้อใดมีจำนวนพยางค์เท่ากับคำว่าพิษณุโลกคะ หนึ่ง สุโขทัย สอง กำแพงเพชร สาม นครสวรรค์ ติ๊กตอก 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 คำตอบก็คือ ข้อสามค่ะ นครสวรรค์มีสี่พยางค์เท่ากับคำว่าพิษณุโลกค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ตอบกันถูกต้องไหมคะ เราก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องพยางค์และคำกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้ปอปากก็พร้อมแล้วที่จะพาน้องๆ ไปเรียนรู้วิธีการทำความสะอาดช่องปากสำหรับคนจัดฟัน เราจะไปเรียนรู้ด้วยกันในรายการคนสู้โรคค่ะ
หมอนะคะพูดถึงเรื่องของการจัดฟันนะคะสำหรับปัญหาในการทำความสะอาดกับอุปกรณ์จัดฟันแบบนี้จะมีปัญหาอะไรบ้างนะคะ
คือจริงๆเนี่ยต้องพูดก่อนว่าเวลาเราติดเครื่องมือจัดฟันเนี่ย
อืม
มันทำให้การเศษอาหารติดง่ายขึ้นแล้วก็เศษผักเศษอาหารติดบางครั้งเนี่ยเราแปรงฟันแบบเดิมๆก่อนจัดฟันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผล
ง่าย ค่ะ ไม่พอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนที่จัดฟันเนี่ยมันจะมีแบคทีเรียสะสมในช่องปากมากกว่าคนปกติถึงสามเท่า
อืม อืม โห
โอกาสการเกิดฟันผุก็สูงเป็นโรคเหงือกก็ได้ก็มีเยอะเหมือนกัน
กลิ่นปากด้วยนะคะ
กลิ่นปากมาทีนี้เนี่ยเทคนิคง่ายๆสำหรับการจัดฟันเราขอพูดในเรื่องของด้าน bracket เราต้องเลือกแปรงก่อน
ค่ะ
ทีนี้แปรงเนี่ยมันจะมีทั้งแปรงไฟฟ้าแปรงธรรมดาแปรงสำหรับคนจัดฟันถ้าสังเกตดูนะครับแปรงสำหรับคนจัดฟันเนี่ยมันจะมีร่องตรงกลาง
อืม ค่ะ
สำหรับวางบน bracket พอดีเวลาเรายิ้มหน้ากระจกสำหรับคนจัดฟันนะก็คือให้คิดถึงตัวขอบเหงือก
อืม
ที่คราบ อาหารจะไปติด
ค่ะ
bracket ด้านบนด้านกลางด้านล่างง่ายๆก็คือตอนแรกเนี่ยวางแปรงไว้ที่ขอบเหงือกวางเสร็จสมมติข้างหน้าเราก็วางไว้ที่ขอบเหงือกแล้วขยับเบาๆ
อืม ค่ะ
หกเจ็ด ครั้ง
อืม
อาจจะปัดก็ได้แต่ถ้าปัดก็คืออาจจะโดน bracket นะครับ
แบล็กเก็ตอ๋อ
ขยับเบาๆเพื่ออะไรเพื่อเอาพวกแผ่นคราบจุลินทรีย์ที่ขอบเหงือกไปก่อนบางคนเนี่ย
ค่ะ อืม
bracket สะอาดมากแต่ตรงติดกับเหงือกเนี่ยมีหินปูนหรือมีพวกคราบชากาแฟเหลืองๆติดไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
bracket สะอาดแต่เหงือกก็ต้องสะอาดด้วยก็คือต้องวางไว้ที่ขอบเหงือกเอียงนิดนึงแล้วก็ขยับหกเจ็ด
ค่ะอืม อืม
ครั้ง
ค่ะ
อ่าหนึ่งจุดนะครับหลังจากนั้นเอียงตรงกลาง
ตรงแบล็กเก็ตเหรอคะ
วนรอบ bracket
อืม
นะครับ หกเจ็ด ครั้งเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็เอียง ไว้ที่ bracket ด้านด้านบนปัด
ค่ะ
หกเจ็ดครั้ง
อ๋อจะได้ตรงกลางข้างในค่ะ
หมุนเลยใช่แล้วก็เอียงด้านล่าง bracket ปัดขึ้นมา
อ๋อ จะได้ข้างบนค่ะ
มันก็ได้ครบก็คือ
ครบทุกมุม
ขอบเหงือก ตรงกลางข้างบนข้างล่างนะครับก็คือแล้วก็พอเราแปรงด้านในเนี่ยอาจจะยากหน่อย
อืม ค่ะ
ต้องลองแปรงดูก็คือใช้แปรงนี้แหละแปรงอันเดิมก็ได้แปรงแบบขยับปัดก็คือวางไว้ที่ขอบเหงือกแล้วปัดลงมาด้านที่ไม่มีเครื่องมือนะแล้วก็ข้างหน้าก็
อืมอืม ค่ะ อ๋อ
ดันออกมาเบาๆหรือจะวนก็ได้เบาๆใช่แล้วก็ปัดบางท่านไปจัดฟันเนี่ยคุณหมอจัดฟันจะแนะนำให้ใช้แปรงซอกฟันข้างๆ
ก็ ก็ทำได้เหมือน เหมือนแปรงฟันปกติอ่า อ๋อ
bracket แล้วก็ถูข้างๆ
ข้างๆ อ่า
ถูตรง bracket ทีละอัน
ทีละอันทีละอัน อ่า
นะครับแรกๆเนี่ยตอนผมจัดฟันใหม่ๆใช้เวลาแปรงอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคือยืนจนขาเมื่อยแต่พอหลังๆมันจะเกิดความเคยชิน
มันคล่องมันคล่องค่ะ
ระวังนิดนึงว่าตัวแปรงซอกฟันเนี่ยเวลาถูอย่าให้โดนโลหะให้โดนแค่ขนแปรงนะครับอย่าโดนโลหะนะครับ
ตรงขนแปรงอืมอืม
อย่าโดนโลหะถูไม่ต้องแบบเอาโลหะไปถูนะเอาแค่ขนแปรงถู
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้วนมาเรื่อยๆถูๆไปเรื่อยๆอันนี้หนึ่งจุดอันนี้สำหรับทางเลือกหนึ่งนะครับอันที่อันนี้ก็จะง่ายหน่อยแปรงซอกฟัน
อืม ค่ะ อืม
ง่ายคิดถือว่าไม่ยากมาก
ก็คืออ่าเราก็แปรงไปตามซี่ๆอยู่แล้วอ่า
ใช่แต่ต้องแปรงให้โดน
ค่ะ
advance ขึ้นมาหน่อย
อืม
บางคน bracket สะอาดแต่ว่าซอกฟันเนี่ยคือผุ
ใช่ เพราะตาม ตามซอกฟันที่เป็นซี่ๆเลยนะคะ
ฟันเราจริงๆ
ฟันฟันเราจริงๆ อ่า
ผุเพราะว่าบางคนเนี่ยตอนเคลื่อนฟันฟันอาจจะซ้อนไงฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องมีเครื่องมือทำความสะอาดซอกฟัน
อืม
จริงๆใช้เครื่องมือทำความสะอาดซอกฟันก็ได้ทดแทนตัวนี้ก็ได้
ค่ะ อืม
บางคนบอกว่าก็ผมใช้ไหมขัดฟันแบบนี้ฮะ
มันจะเข้าไงคะ
ใช่ก็ดึงมาประมาณหนึ่งฟุตเนาะแล้วก็มีเครื่องมือช่วยนะครับถ้าติดก็คือเขาเรียกว่าห่วงร้อยไหมเป็นลักษณะของพลาสติก
ค่ะ อ่า
เป็นเล็กๆนะครับก็คือสอดไหมเข้าไป
ค่ะ อืม
คล้องไปเลยนะครับ
ค่ะ
คล้องอย่างนี้ ไหมขัดฟันนี่เลือกแบบที่มีขี้ผึ้งเคลือบเพราะว่ามันจะลื่นพอเราร้อยเสร็จแล้วทำไง ก็สอดลงไปใต้ bracket สอด
อ่าใต้
ปุ๊บ
ใต้แบล็กเก็ตนะคะอ่า
ใต้ bracket แล้วก็ดึงออกมา ดึงออกมาเสร็จมันก็จะอยู่ใน bracket แล้วก็ค่อยๆใช้เป็นไหมขัดฟันตามปกติบางคนบอกยากอ่ะไม่เป็นไรผมมีทางเลือกเขาเรียก super floss super floss ต่างกับ floss ยังไงต่างกับไหมขัดฟันยังไงปลายเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นคล้ายๆ เป็นพลาสติกเป็นคล้ายๆห่วงร้อยไหมนั่นแหละแต่ว่ามันจะอยู่เป็นชิ้นเดียวกับตัว floss เลยใช่อันนี้เจ้าตัวนี้ใช้สอดได้
มันจะ เออ เออเหมือนมันจะแข็งแข็งกว่า กับไหมเลยเออ อ๋อก็คือไม่ต้อง
ก็คือเหมือนกับห่วงร้อยไหม
คือเราไม่ต้องมีห่วงร้อยไหม แต่ว่าเราตรง่นี้ไปเลย super floss ไปเลย
ใช ปลาย มันจะเหมือนกัน
อ่าค่ะ
super floss แล้วก็มันจะมีตัวยุ่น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 หนาๆหน่อยคล้ายๆเป็นโฟมโฟมเป็นอ่าใช่เป็นเป็นลักษณะของผ้ายืดหยุ่นหนาๆหน่อยแล้วก็ตามมาด้วย
มันเหมือนมันยืด ยืดหยุ่นได้ ค่ะ
floss ข้างใน มีสามช่วงนะฮะ
โอ้โห มีสามช่วงเลย แล้วมันเอาไปใช้งานยังไงคะ
ช่วงปลายแข็ง ก็ไม่ต้องไม่ต้องร้อยก็สอดเข้าไปได้เลยแล้วก็ใช้ห่วงไอ้ตรงที่มันเป็นหนาๆหน่อยที่เป็นฟองน้ำยืดหยุ่นหนาๆนะ
สอดไปเลย ยืดหยุ่นได้ อ่ะ
โอบรอบ bracket
ค่ะ
ถูๆโอบรอบ bracket ทำความสะอาด bracket ทางด้านข้างพอทำความสะอาดเสร็จก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ใช้นิ้วกลางปุ๊บดันไประหว่างฟันแล้วโอบรอบฟัน
ขึ้นมา อ่า ก็คือครบเลย
ครบ
ในเส้นเดียว
ใช่อันนี้ก็ทำความสะอาดทั้งตัว bracket ซอก bracket ซอกฟันเราใช่
ซอกฟันเราด้วย วันนี้คุณผู้ชมได้เคล็ดลับในการดูแลสุขภาพช่องปากสำหรับคนที่จัดฟันไปแล้วว่าจะเลือกอุปกรณ์ในการทำความสะอาดอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอณะนะคะ ที่มาให้คำแนะนำดีๆตรงนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการคนสู้โรค เราก็ได้ไปเรียนรู้วิธีการทำความสะอาดช่องปากสำหรับคนที่จัดฟันกันมาแล้วนะคะ ซึ่งปากก็เป็นอวัยวะที่มีความสำคัญมากๆเลยค่ะน้องๆ น้องๆ คะ และในสำนวนไทยก็มีสำนวนที่มีคำว่าปาก วันนี้ครูปูจะพาน้องๆ ไปรู้จักสำนวน ปากว่าตาขยิบค่ะ สำนวนปากว่าตาขยิบมีความหมายว่าพูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างหนึ่งหรือปากกับใจไม่ตรงกัน นิยมนำมาใช้อธิบายคนที่มีนิสัยต่อหน้าทำอย่างหนึ่งแต่ลับหลังทำอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่มาของสำนวนปากว่าตาขยิบก็มาจากกริยาอาการที่ผู้พูดพูดไปด้วยแล้วก็ขยิบตาไปด้วย เรียกว่าปากว่าตาขยิบค่ะ ดังนี้แล้วผู้ฟังก็จะรู้ว่าผู้พูดจงใจที่จะบิดเบือนสิ่งที่จะพูดหรือตั้งใจจะทำสิ่งที่ไม่ดีไม่เหมือนกับที่พูดนั่นเองค่ะ น้องๆ คะ เราก็ได้ไปรู้จักสำนวนปากว่าตาขยิบกันมาแล้วนะคะ และในช่วงฝึกทำข้อสอบ ครูปูมีข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทย เรื่องคำและความหมายของคำมาให้น้องๆ ฝึกทำค่ะ เราจะไปดูข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยกันเลยค่ะ คำที่ขีดเส้นใต้ในข้อใดใช้ไม่ถูกต้องตามความหมาย หนึ่ง พี่ชายสะสมเหรียญและแลกธนบัตรเก่าเป็นงานอดิเรก สอง เมื่อได้ยินเสียงระเบิด คุณป้าก็สะดุ้งสุดตัวด้วยความตกใจ สาม เมื่อวานนี้ฉันหนาวสะเทือนเหมือนจะเป็นไข้ สี่ เธอเขียนหนังสือตกตกหล่นหล่นด้วยความสะเพร่าไม่รอบคอบ น้องๆ คะ ตอบข้อใดคะ เรามาดูความหมายของแต่ละคำด้วยกันก่อนนะคะ คำว่าสะสมมีความหมายว่ารวบรวมให้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนคำว่าสะดุ้งมีความหมายว่าไหวตัวขึ้นทันทีด้วยความตกใจ คำว่าสะเทือนมีความหมายว่ามีอาการสั่นไหวเพราะถูกกระทบ และคำว่าสะเพร่ามีความหมายว่าขาดความรอบคอบ ดังนั้นข้อที่ใช้คำไม่ถูกต้องตามความหมายคือข้อสามค่ะไม่ใช่หนาวสะเทือนแต่จะใช้คำว่าหนาวสะท้านค่ะเพราะคำว่าสะท้านมีความหมายว่าหนาวสั่นนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆตอบกันถูกต้องไหมคะเราก็ได้ไปลองฝึกทำข้อสอบ O-NET กันมาแล้วนะคะตอนนี้ปอปากก็จะพาน้องๆไปเรียนรู้วิถีเรือรับจ้างคลองปากน้ำที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะเราจะไปดูด้วยกันในรายการซีรีส์วิถีคนค่ะ
เมื่อมีคนใช้บริการผู้ให้บริการก็ยังสามารถที่จะประกอบอาชีพต่อไปได้ เราสังเกตว่าคนขับเรือจะมีทั้งหญิงและชาย
ชาวปากน้ำชุมพรบ้านเราเนี่ยเขาจะสอนให้ลูกหลานนั่งโดยสารเรือจ้างของบ้านรุ่นเนี้ยจะไปบ้านญาติฝ่ายท่าต้องข้ามคลองก็จะต้องนั่งเรือจ้างสมัยก่อนเนี่ยจะอยู่ที่บาทหนึ่งห้าสิบตังค์นะครับ เอาตาอ้วนตาอ้วนไปซ่องฟังนู้ที
วุ่นพาเรามาเจอกับน้าอ้วนหรือฉายา อ้วนเจ้าท่าแห่งท่าเรือสะพานจัดสรรหรือว่าท่าน้าอ้วนที่ท่านี้มีคนขับเรือรับจ้างหลายลำ
เมื่อก่อนมีเป็นร้อยลำครับแต่ตอนนี้เหลือสามสี่สิบลำแล้วเขาไปทำอาชีพอื่นกันหมด
น้าอ้วนบอกเราว่าทุกคนที่ขับเรือนั้นรู้จักกันหมดนะครับแกบอกว่าทุกคนก็เป็นทีมเดียวกันใครไม่ว่างก็ส่งอีกคนนึงไปแทน
เดินขึ้นมาเลย
คือว่าเราเราเป็นลูกจ้างเขาเราเหนื่อยเราก็พักไม่ได้เราหิวเราก็หยุดกินข้าวไม่ได้เรือจ้างนี่คือว่าเราเหนื่อยเราก็พักเราหิวเราก็กินถึงมันจะร้อนหน่อยมันก็ยังดีกับอาชีพอื่นหลายอาชีพ
เรือที่น้าอ้วนและเพื่อนๆใช้ก็คือเรือที่ทาสีจัดแบบนี้แหละครับ ทุกลำของเรือแม้จะมีเครื่องยนต์แต่ก็ต้องมีไม้พายอย่างนี้เอาไว้ด้วยเพื่อช่วยพายเรือเวลาเข้าท่านั่นเองล่ะครับ
มาก้อนที่พ่มมาหนังเนี่ยประจำเนี่ยคาเรืออยู่ที่ห้าบาท
ห้าบาท
ตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยตาอ้วนเก็บเท่าไรแล้วครับต่อคน
สิบบาทสิบบาท นี่หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าจ้อย อ่า อ๋อนี่เป็นข้าวเอาเป็นข้าวนี่ ช่วงเลยจึงง่ายเนี่ยจะจะเป็นนาทีทองของผมผมเลยคนเรือจะเข้ามาจอดเยอะผมก็จะได้รับคนเยอะได้ประมาณเจ็ดแปดร้อยได้ครับเฉลี่ยเดือนละหมื่นหกได้ครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างชาวประมงและคนขับเรือจ้างนั้นจะชัดเจนโดยเฉพาะในช่วงที่เรือหยุดหงายโดยน้าอ้วนอธิบายให้ฟังครับว่าขึ้น สิบสาม ค่ำถึงแรม ห้า ค่ำเรือจะหยุดออกทะเลประมาณ เจ็ด วันนะครับเพราะว่าน้ำเชี่ยวทำให้การวางอวนนั้นลำบากและแสงสว่างจากดวงจันทร์ก็ส่องสว่างไปทั่วทั้งท้องทะเลทำให้ปลาจะเห็นอวนและไม่เข้ามาในอวนครับ เรือก็จะมาจอดเต็มคลองปากน้ำชุมพรเลยล่ะครับ
พวกเราจะชอบมากครับตรงนั้นครับพอเรือออกไปหมดแล้วพวกเราก็นอนเหงากันไป
น้าอ้วนบอกว่านอกจากผู้ชายที่ขับเรือเก่งแล้วที่นี่ยังมีผู้หญิงที่ขับเรือเก่งไม่แพ้ผู้ชายด้วย
คอนปากน้ำมีผู้หญิงวิ่งเรือจ้างประมาณสามคนมีเจ๊ตา เจ๊สาว เจ๊แดง
สามคนที่น้าอ้วนพูดถึงไม่มีใครซิ่งเกินป้าแดงคนนี้เลยครับ ป้าแดงมีเอกลักษณ์ในการขับเรือที่ไม่เหมือนใครนั่นก็คือนุ่งผ้าถุงขับเรือครับซึ่งมีเพียงคนเดียวในคลองปากน้ำชุมพรแห่งนี้ ทุกเช้าป้าแดงจะออกจากบ้านพร้อมกับผ้าถุงคู่ชีพและเรือคู่ใจตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าเลยล่ะครับ
ตั้งแต่เริ่มขับเรือนี่ก็ใส่ผ้าถุงตลอด ก็มันสบาย
เคยลองใส่กางเกงไหมคะ
ใส่แต่ไม่ชอบ เมื่อก่อนไทยเดี๋ยวนี้ไม่ไทยแล้วไปไหนไปกรุงเทพไปไหนก็ไปเชียงใหม่ไปเที่ยวไหนใส่ผ้าถุงทั้งนั้น ขับเรือสบายไม่หนักฝึกตั้งแต่เด็กนู่นอายุสิบกว่าปีแล้ว
ใครสอนให้เราคะ
พ่อแม่นี่แหละ ขับเรือออกทะเลอะไรพวกนี้
ชาวประมงนั้นถือว่าเป็นลูกค้าหลักของเรือรับจ้างนะครับทุกครั้งก่อนที่เรือประมงจะกลับจากทะเลก็ต้องโทรบอกเรือรับจ้างเอาไว้ก่อนเพื่อให้ไปรับที่เรือนะครับค่าโดยสารต่อเที่ยวก็คือยี่สิบบาท
ลงเลยลงเลย อ๋อเดี๋ยวไปรับนะรออยู่ตรงนั้นแหละคนเรือเนี่ยส่วนใหญ่ก็รับมาตลาด เร็ว
ช่วงนาทีทองของป้าแดงและคนขับเรือทุกคนก็คือช่วงเช้ากลางวันและก็เย็นนะครับที่คนจะข้ามฝั่งไปทำงาน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการซีรีส์วิถีคน เราก็ได้ไปเรียนรู้วิถีเรือรับจ้างคลองปากน้ำที่จังหวัดชุมพรกันมาแล้วนะคะ และในตอนนี้ครูปูก็อยากจะชวนน้องๆ มาฝึกเขียนและใช้คำไทยให้ถูกต้องในข้อความนี้ค่ะ ชาวปากน้ำโดยสารเรือรับจ้างข้ามคลองไปบ้านญาติญาติอีกครั้งนะคะ ชาวปากน้ำโดยสารเรือรับจ้างข้ามคลองไปบ้านญาติญาติน้องๆ คะ เขียนสะกดอย่างไรคะคำแรกคำว่าโดยสาร สาร เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอกคำตอบก็คือสอเสือ สระอา รอเรือค่ะ คำที่สองคำว่าคลอง เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกคำตอบก็คือ คอควาย ลอลิง ออ่าง และงองูค่ะ คลองเป็นคำควบกล้ำ ดังนั้นเวลาอ่านออกเสียง เราจะต้องอ่านเสียงคอควายลอลิงคู่กันนะคะ คำที่สามญาติ เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกคำตอบก็คือ ยอหญิง สระอา ตอเต่า สระอิค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ เขียนสะกดกันถูกต้องไหมคะ เมื่อเรารู้วิธีการเขียนสะกดที่ถูกต้องแล้ว เรามาดูความหมายของแต่ละคำด้วยกันเลยค่ะคำแรกคำว่าโดยสารมีความหมายว่าเดินทางไปโดยยานพาหนะโดยเสียค่าใช้จ่ายค่ะคำที่สองคำว่าคลองมีความหมายว่าลำน้ำหรือทางน้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือขุดเชื่อมเพื่อเชื่อมกับแม่น้ำหรือทะเลค่ะและคำที่สามคำว่าญาติมีความหมายว่าคนในวงวานหรือเชื้อทางพ่อหรือแม่ค่ะ น้องๆคะเมื่อเรารู้ความหมายแล้วอย่าลืมนำไปใช้ให้ถูกต้องนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณปอปากที่มาเป็นผู้ช่วยครูปูในการพาน้องๆไปเรียนรู้ภาษาไทยผ่านเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเห็นไหมคะว่าภาษาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหนังสือหรือในห้องเรียนเท่านั้นแต่ภาษาไทยอยู่รอบๆตัวเราค่ะมาเรียนรู้และเก่งภาษาไทยไปด้วยกันในรายการภาษาไทยไม่จำกัดพบกับครูปูได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ